มันดันหวาน คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่ากำลังหมายถึงคุณเป็นไขมัน ความดันและเบาหวานหรือเปล่า คลิปนี้ค่ะเป็นภาคต่อของคลิปใครไม่อยากป่วยยกมือขึ้นแนะนำการประเมินสุขภาพแบบง่ายๆค่ะ ไปตามฟังคลิปนั้นได้ ดังนั้นเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เรามาประเมินสุขภาพโดยการดูจากผลเลือดจริงกันด้วยเลยดีไหมคะ ซึ่งก็คือผลเลือดของแมวนั่นเอง <laughs> ไปตรวจมาเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา การดูความเสี่ยงเรื่องของเบาหวานนะคะ เราจะดูที่ค่าน้ำตาลในเลือด 2 ตัว ตัวที่ 1 ก็คือกลูโคส หรือบางคนจะเห็นในค่าเลือดของตัวเองจะเรียกว่า FBS ก็คือ fasting blood sugar คือตัวเดียวกัน เป็นค่าน้ำตาลที่ได้จากการอดอาหารมาอย่างน้อย 8 ชั่วโมงขึ้นไป ตัวนี้เกณฑ์ก็คือไม่เกิน 100 นะคะ ของมันก็คืออยู่ที่ 85 อีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการดูระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเลยก็คือน้ำตาลสะสมค่ะ HbA1c ตัวนี้เกณฑ์ก็คือไม่เกิน 5.7 และถ้าใครที่เกิน 6.5% นะคะ คนนั้นคือเป็นเบาหวาน ซึ่งของแมวก็คืออยู่ที่ 4.8 สรุปก็คือแมวก็เป็นคนหวานน้อยนะ <laughs> ก็คือมีค่าน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์มากๆต่อไปก็คือมาดูค่าไขมันในเลือดนะคะ ช่วยประเมินความเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็เป็นตัวช่วยดูเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินด้วย ตัวแรกเลยเราดูคอเลสเตอรอลรวมนะคะ ตัวนี้ก็คือเกณฑ์คือไม่เกิน 200 ของแมวอยู่ที่ 177 ไตรกลีเซอไรด์เกณฑ์ก็คือไม่เกิน 150 ของแมวอยู่ที่ 43 ไขมันดีหรือ HDL อะค่ะ เขาจะแบ่งชายหญิง ถ้าผู้ชายคือต้องมากกว่า 40 ผู้หญิงก็คือมากกว่า 50 ของแมวอยู่ที่ 74 ก็อยู่ในเกณฑ์นะคะ LDL นะคะก็คืออยู่ที่ 100 ซึ่งถ้าตามเกณฑ์ของกรมควบคุมโรคก็จะอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะว่าคนที่ไม่มีโรคประจำตัวเกณฑ์ก็คือไม่เกิน 130 ส่วนคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวาน ความดันอย่างเงี้ยค่ะ เกณฑ์ก็คือไม่เกิน 100 แต่สิ่งที่ดูได้มากขึ้นของ LDL ก็คือ pattern ค่ะ ว่ามันเป็นแบบ A หรือแบบ B ก็คือเป็น LDL ขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก ถ้าคนที่มี LDL ขนาดเล็กอะค่ะ มันก็จะแบบสามารถเข้าผนังหลอดเลือดได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นอันตราย แต่ถ้าเป็น LDL ขนาดใหญ่ก็คือโอเค ถามว่าเราจะดูได้ยังไง ก็คือดูที่ค่าไตรกลีเซอไรด์ ถ้าคนที่มีค่าไตรกลีเซอไรด์ต่ำอะค่ะ LDL ก็จะเป็น LDL ขนาดใหญ่ ซึ่งในเคสนี้ก็คือเป็น LDL ขนาดใหญ่ และการประเมินภาวะดื้ออินซูลินนะคะ ก็คือเอาไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL ก็คือไขมันดี ในเคสนี้ก็คือเอา 43 หารด้วย 74 ออกมา 0.58 ก็คือไม่ดื้ออินซูลิน และความดันก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ สรุปแล้วก็เป็นคนที่ไม่มันไม่ดันไม่หวาน <laughs> แล้วก็ไม่ดื้อด้วยนะคะส่วนตัวก็คือพอใจกับผลลัพธ์นะคะ เพราะว่าก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบมีอิสรภาพในการกินพอสมควร ถ้าใครที่ดูคลิปอยู่ ถ้ากินได้แล้วยังได้ผลเลือดแบบนี้ <laughs> ก็ถือว่าโอเคมากนะ ถ้าใครชอบการที่ทานได้ด้วยแล้วยังมีผลเลือดดีได้ด้วยขอหัวใจด้วยไหมคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจสูตรการทานให้ผลเลือดดี และยังมีอิสรภาพในการกิน และอยากที่จะป้องกันไขมันความดันเบาหวาน มาช่วยแนะนำได้พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้ หรือกดลิงก์ที่ไบโอด้านบนได้ค่ะ